สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
นะ ครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
AppAccThai.com
ครับผมแน่นอนมาเจอกันทุกครั้งก็ต้องมีของดีมาฝากกัน
ใช่ครับชื่อนี้ก็มีแต่เรื่องเสียตังค์
นะฮะ ใช
เพราะมีของดีๆมาให้เสียตังค์ฮะ
่ ถูกต้องนะครับสนใจสั่งซื้อหูฟังบลูทูธลำโพงบลูทูธหรือ
ครับ
เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะ ความบันเทิงที่ยัดเข้าไปในรูหูท่านก็สั่งที่นี่ได้เลย
ครับ ใช่ความบันเทิงที่พกพาไปด้วยได้
น่
ไม่ว่าจะไปเที่ยว
ครับ
เข้าห้องน้ำ
ใช่
ไปนอน
ไปอึ
เอาไปฟังได้
<laughs> โอเคครับที่เห็นในหน้าจอนี่คือหูฟังสำหรับเขาเรียกหูฟังสไตล์สปอร์ต
ฮะ ครับ
สามารถใส่ออกกำลังกายได้
นี่คือแบรนด์ใหม่เลย
แบรนด์ใหม่เลยครับแบรนด์ก็คือชื่อเท่มากเลย 1MORE
มากกว่าหนึ่งครั้ง
แน่นอนครับ
ฮะ
ถามว่าทำไมเราถึงเอายี่ห้อนี้เข้ามาจำหน่าย
ครับผม
สิ่งที่โดดเด่นที่สุด ผมบอกเลยครับเรื่องเสียง
ใช่เสียงแล้วก็เรียกว่า material
ใช่
สุดท้ายคือราคา
ถูกต้องนี่ครับนี่คือแบรนด์หูฟังน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าทำคุณภาพเสียงออกมาได้ดีมากๆถ้าท่านไม่เชื่อมาฟังที่ช็อปเราได้
ครับ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะ material งานประกอบนี่ผมว่า นึกว่าแบบราคาน่าจะหลักหลายตังค์นะ
3-4 พันแต่ไม่ถึงครับ
ใช่ฮะ ครับผม
เอางี้พูดถึงแนวเสียงก่อน
นะ
ที่ผมฟังไปแล้วเนี่ยบอกเลยครับแนวเสียงเนี่ยใสโปร่งโปร่งใส เขาเรียกเสียงสว่างแต่ขอโทษครับเบสนุ่มลึกดีมาก
ใช่ครับ
ฮะ
ที่ฟังรายละเอียดที่ให้มาเนี่ยถือว่าเลเวลราคาเท่านี้ให้ได้เท่านี้ผมว่าสุดยอดมากเลย
ใช่คือดูหน้าตาของหูฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะฟังสนุกนะแต่จริงๆเป็นหูฟังที่เพราะและนุ่มลึกเสียงเบสดีมากครับ
นะครับ ครับผม
ฮะ
ก็พูดง่ายๆคือมันมาเป็นซีรีส์หลายรุ่นแต่ตัวนี้เรามาตัวนี้ก่อน
ใช่ ใช่
ซึ่งแต่ละรุ่นก็คือเสียงเป็นบุคลิกถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วกัน
และผมเชื่อว่าต่อไปนี้
นะ
ยี่ห้อ 1MORE จะเข้ามาที่ช็อปเราหลายรุ่นและผมบอกเลยครับว่าคุณภาพเสียงไม่ธรรมดาและยิ่งท่านได้ฟังราคารับรอง
ครับผม
ฮะ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรพี่ช้างเข้ากันเลยดีกว่า
นี่คือ 1MORE iBFree
ครับซึ่งเป็นบลูทูธฮะ headphone แบบ
หูฟังบลูทูธ
ครับผมฮะ
เขาเรียกว่าสไตล์สปอร์ตแหละคือมีตัว
Sport in-ear
เกี่ยวที่รองหัวอะไรด้วยแหละ
ครับผม
เพื่อไม่ให้พูดง่ายใส่กระชับแล้วก็ไม่หลุดง่าย
ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้ก็มาดูคอลเลกชันเขานะคือจะมาในทีมสีแบบ3สีนะพี่ช้างจะมีสีดำสีเขียวสีแดง
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็มาสำรวจกันเลยดีกว่าฮะเข้าเรื่องกันเลยนะฮะตัวนี้ก็คือชื่อรุ่นก็เหมือนพี่ช้างบอกไป iBFree นะฮะก็คือเป็น
ฮะ นะ ใช่
Bluetooth in-ear headphone
ครับ
นะครับก็คือแบบพูดง่ายขึ้นเป็นแบบ plug in ear นะฮะ
ใช่ ไฮไลท์ก็คือกันน้ำได้
อันนี้ผมแกะมาเลยนะ
ครับผมแน่นอน ใช่ นี่ครับ ดูหน้าตาเขาก่อน
มีติ๊กเกอร์มีคู่มืออะไรมาให้ครับอันนี้คือ unbox พร้อมกันก็มีคู่มือการใช้งานคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ มาดูหูฟังกันเลยเดี๋ยวผมแกะมาก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเราถึงสเปคเขาให้ฟังนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
บอกเลยตัวนี้เสียงดีครับ
ครับผม
รับรองแล้วถ้าท่านมาฟังพูดได้เลยครับว่าอึ้งแน่นอน
นะฮะตัวนี้
นะฮะ
material เขาก็ไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้คือมีส่วนผสมเรียกว่าอะไรไทเทเนียมนะฮะมันเบา
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะน้ำหนักเบานะฮะ แป๊บหนึ่งนะผมแกะส่วนประกอบมาให้ครบก่อน
เนี่ย ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าตัว body เขาเนี่ยเป็นคล้ายๆอะไรฮะอลูมิเนียม อลลอยที่แบบขึ้นงานด้วยCNC นะครับแข็งแรงแต่ว่าเบา
ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้ที่เขาให้มาด้วยนะครับพี่ช้างนะครับตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จแบบ USB นะครับ
ครับ
แล้วก็ จะมีตัว housing ตัวเกี่ยวหูนะตัวล็อกใบหูตัวนี้ฮะมาให้อีกในนี้อีก2ไซส์นะครับประกอบที่ตัวเขาอีก3ไซส์มีเล็กกลางใหญ่นะฮะแล้วก็
ฮะ ครับ ฮะ
ear tip นะ ear tip ให้มาก็คือในถุงนี้ก็2ไซส์
ครับ
คือเล็กกับใหญ่ส่วนตัวกลางอยู่ตรงนี้
ใช่
นะครับคือผู้ได้คือมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัว ear tip ตัวนี้แล้วก็ตัว housing ตัวล็อกหูตัวนี้
ใช่
นะครับ ลักษณะการดีไซน์งานดีไซน์มาก็คือจะเป็นลักษณะเป็นบลูทูธนะฮะ
ฮะ
สายยาวประมาณ70 เซนนะฮะซ้ายขวา
ฮะ
ทอดยาวออกนะครับแล้วก็ตัวนี้เรียกว่าตัวนี้ก็จะมีตัวปรับระยะให้มันกระชับกับ
ครับผม
ตอนเราออกกำลังกายกับศีรษะเรานั่นเอง
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
คือพูดง่ายๆความยาวระหว่างหูถึงต้นคอนั่นแหละเพื่อไม่ให้มันเขาเรียกอะไรมันเกะกะเราง่ายๆนะครับ
ครับผม ตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับตัวนี้นะฮะก็คือชาร์จไฟแบบไมโคร USB นะฮะตัวนี้คือถ้าชาร์จเสร็จก็ต้องปิดให้แน่นนะฮะ
ฮะ
ป้องกันน้ำเข้าไปนั่นเอง
ใช่
นะครับบางทีบางท่านก็คือลืมปิด นะลืมปิดแล้วก็อาจจะมีน้ำเข้าอะไรบ้างนะฮะ
ฮะ
แล้วปุ่มตัวนี้ปุ่ม control ก็มีปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงฮะแล้วก็เปลี่ยน track ได้ฮะก็อยู่ที่การกดนะฮะ
อืม ครับ
กดเป็นแบบเบิ้ล double แล้วก็จะเปลี่ยน track ถ้ากดแช่หรือกดครั้งเดียวก็เป็นเพิ่มลดเสียง นะครับเป็น multi-key ส่วนปุ่มปิดเปิดนี่ก็ถ้ากดครั้งเดียวก็เป็นเหมือนเล่นกระหยุดนะฮะถ้าสายเข้าก็รับสายก็วางสาย
ฮะ อืม
นะฮะ ลักษณะการใช้งานการ pairing นะฮะก็คือกดตรงกลางนะครับแล้วก็ แช่ไว้นะครับมันจะขึ้นไฟกระพริบ นะสีน้ำเงินอย่าเพิ่งปล่อยนะก็คือกดไว้เรื่อยๆ แบบหนึ่งนะฮะก็คือให้มันขึ้นเป็นน้ำเงินแดงนะฮะขึ้น pairing นี่
อ่า
อันนี้คือ pairing mode
ใช่
แล้วก็ค้นหาก็ iBFree นะ
ครับ
สเปคคร่าวๆของตัวนี้ฮะตัว driver ของเขานี่นะฮะ
ฮะ
ก็คือเป็น driver ขนาด8มิลนะฮะ
ฮะ
ก็ความต้านทานที่ 98 โอห์ม
อืม
ความถี่ตอบสนองคือมาตรฐานอยู่แล้วคือ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ
อืม
ก็ใช้เวลาชาร์จไฟ 2 ชั่วโมงนะพี่ช้าง
ใช้งานได้เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ถ้าเล่นฟังเพลงได้ 8 ชั่วโมงแต่ถ้าคุยโทรศัพท์นี่ได้ประมาณ
8 ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็ความดังเขาอยู่ที่ 120 เดซิเบลเหลือเฟือนะพลังกำลังขับของเขานะฮะแล้วก็
อืม
มีแบตเตอรี่ในตัวนะขนาด 90 มิลลิแอมป์
ใช่
นะฮะ
ครับผมก็ ทีนี้ สำหรับท่านที่บอกว่าอยากได้หูฟังบลูทูธที่เฮ้ยฉันไม่ได้เน้นออกกำลังกายนะ แต่แบบว่าอยากเอาไปใส่เวลานั่งทำงานหรืออะไรแล้วอยากได้เสียงเพราะๆ
ครับ
ไอ้ตัวนี้จะบอกว่าเป็นหูฟังสไตล์สปอร์ตนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ย ท่านเอาไปฟังให้เพราะๆเวลาทำงานหรือพักผ่อนยังได้เลยท
ใช่ฮะ
ีนี้ไอ้ตัวที่พีเตอร์พูดก็คือตัว housing lock ตัวเนี้ย
ครับ
มันถอดได้
อ่า
สำหรับท่านที่บอกว่าเฮ้ยไม่อยากใส่สำหรับคือไม่ได้ออกกำลังกายไงอ่ะมันถอดออกได้ครับ
ครับ
นี่ฮะถอดออกปุ๊บแล้วเราก็ใส่ตัว
เอทิกก็พอ
ก็พอเนี่ยฮะเขาก็จะเป็นหูฟังสไตล์บลูทูธ in-ear ปกติ นะครับ
วิธีใส่ตัวนี้นะถ้าถอดออกมาแล้วก็กลับด้านมันอย่างนี้นะครับ
ฮะ
แล้วก็จับตรงนี้นะครับใส่ก็ค่อยหมุนเข้าไป ใส่เสร็จแล้วค่อยพลิกมันกลับเข้าไป
นี่ครับ
นี่วิธีการใส่นะฮะแต่ว่าถ้าจะใส่ก็ต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะถ้าจะใส่ตัว
ครับผมนี่ ใช่
housing ตัวนี้
ใช่เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเป็นหูฟังบลูทูธ in-ear ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ครับผม
ทีนี้ถ้าอยากออกกำลังกายท่านก็ใส่ตัวล็อกเข้าไป
ครับ
นะครับ
ที่สำคัญก็น้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบาฮะ
ใช่ นะครับ ผมต้องบอกครับว่า 1MORE เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ซึ่งที่เราได้ฟังเสียงแล้วเนี่ย แบรนด์ใหญ่ๆ ถ้าได้ยินราคาผมบอกเลยครับว่า คุ้มค่าแน่นอนถ้าซื้อตัวนี้ไป
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือซีรีส์ของเขาเนี่ยที่เราได้ฟังคือหลายโมเดล
นะฮะ ใช่
ประทับใจทุกรุ่นเลย
คือจะบอกว่า 1MORE เนี่ยที่มาที่ตอนนี้ที่มีตัว
นะ
sample ที่อยู่กับเราเนี่ยฮะ
ครับ
เราได้ฟังทุกตัวเลย
นะ
ผมบอกแล้วว่าเป็นหูฟังที่บุคลิกเสียงเลยนะครับ ถ้าท่านอยากได้เสียงใสๆนุ่มๆเพราะๆ 1MORE จะมีบุคลิกเสียงแบบนี้
ใช่ครับ
จะไม่ใช่แบบหนักหน่วงแบบบ้าพลังไม่ใช่
ฮะ
คือพูดง่ายๆครับว่าเสียงนี้โอ้โหเพราะมาก
ฟังได้นาน
ใช่
ฟังแล้วไม่เบื่อนะฮะ
ฮะ ถูกต้อง
เพราะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อมันจะ dynamic range มันจะต่างกันเยอะฮะ
ใช่
ทุ้มจัดแหลมจัดเลยก็ฟังมันนะ
ใช่
ไม่กี่เพลงก็ล้าแล้ว
ถูก
นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ฮะ easy easy เลย
อันนี้คือฟังได้เรื่อยๆ
ครับผม
โปร่งๆใสๆนุ่มๆคือมันไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยมันจะทำคุณภาพเสียงออกมาได้ขนาดนี้ไม่ได้อวยนะพูดจริงๆ
ใช่ครับ ฮะ
บางท่านบอกเฮ้ยอวยจังวะไม่ได้อวยเว้ย
อ๋อเหรอ
<laughs> นะครับ
ฮะ
ก็ ท่านสามารถเข้ามาลองฟังดูก่อนได้
ครับผมราคาค่าตัวเป็นยังไงบ้างพี่ช้างตัวนี้
นะครับ 1,990 บาทเท่านั้น
ครับฮะ
เนี่ย ราคาแค่นี้ไม่น่าเชื่อเลย
ครับผม
นะฮะ
นะ
ก็
เป็นบลูทูธด้วยแล้วก็คุณภาพเสียงอย่างที่ได้ไปนี้ผมว่าคุ้มค่าแน่นอน
ถูกต้องแล้วออกกำลังกายได้ด้วยกันน้ำด้วย
นะ ครับผม ฮะ
แล้วอย่าลืมว่าหลายๆซีรีส์ของ 1MORE จะมาที่ช็อปเราแน่นอน
ครับผม
นะครับก็ ท่านสามารถเข้ามาทดลองฟังได้
ฮะบางท่านอาจจะดูในเว็บต่างประเทศนะฮะเห็นยี่ห้อนี้ตอนนี้มีจำหน่ายที่ไทยแล้ว
นะฮะ ใช่ ใช่
นะครับบางท่านบอกไขว่คว้ามานานในยี่ห้อนี้แม้แต่ผมเองนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ ฮะ
พูดง่ายคือภาพลักษณ์เขาแล้วก็เรียกว่าการตอบรับของลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะเรตติ้งเขาเพราะว่าอันดับต้นๆเลย
ครับผม ถูกต้อง
นะฮะ
ต้องบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ย ถือว่าระดับไม่ธรรมดาตัวนี้
ครับ
ในราคาแค่ 1,990 บาท จัดส่งทั่วประเทศนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ประกันยังไงบ้างพี่ช้าง
ประกันอ๋อ1 ปีครับ
ราคานี้กล้า1 ปีนะ
ประกัน 1 ปีนะครับเนี่ยฮะบอกเลยครับว่าของดีเนี่ยประกัน1 ปีไปเลยดีกว่า
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
ก็มีทั้งหมด3สีให้เลือก
ครับผมนี่นะฮะ
นะครับก็เนี่ยฮะ นี่ครับ One More iBFree
แดง ครับผม
จำชื่อ One More ไว้ครับแล้ว
เดี๋ยวจะ ครบทุกซีรีส์เราจะมานำเสนอท่านแน่นอน
ถูกต้องมีตั้งพูดง่ายแม้กระทั่งหูฟังที่เป็น
นะฮะ
Triple Driver เดี๋ยวเข้ามาอีก
triple แสดงว่า3 driver ในหูฟัง
ถูกต้อง
สูงกลางต่ำจะขนาดไหน
รับรองครับว่าสไตล์ Hi-Res เนี่ย พูดง่ายแวะ
คอ hi-res เตรียมตังไว้รอเลย
ใช่ครับต้องมา
นะ
แม้กระทั่งสไตล์ earbud ก็จะมาด้วย
อ้าวโห
แล้วสวยด้วยและที่สำคัญสวยพอเสียงดีต่างหาก
ครับ
มาเขย่าวงการหูฟังบ้านเราแน่นอน
นะผมก็รู้สึกแบบอยากรีวิวอยากนำเสนอคือได้ฟังได้เล่นแล้วแหละ
นะฮะ ใช่ ถูกต้องคือเรารู้สึกว่าอะไรที่มันดีเราอยากเอามานำเสนอ
นะ ครับผมว่า
เพราะไม่ใช่ว่า เฮ้ยเว็บนี้โอ้พี่ของดีหมดเลยธรรมดาถ้าไม่ดีก็ไม่เอามาขึ้นหรอกนะใช่
ตรงๆเลย ครับ
ชัดเจนเลย
นะ
นะครับโอเค
ก็ต้องมีของดีถึงจะมาเรียกตังค์จากกระเป๋าท่านได้
ถูกต้อง
ต้องแลกกัน
ใช่ครับผมโอเควันนี้ขอฝาก
นะครับ
1MORE iBFree ไว้กับทุกท่านด้วย
ครับผม
นะฮะโอเควันนี้
แค่นี้แล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ